สวัสดีค่ะบีโมจิจากช่อง Lollipop Crochet ค่ะ คลิปในวันนี้นะคะก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วก็คือดอกโครเชต์หกกลีบนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีต่อดอกกันค่ะ หลังจากที่ถักดอกแรกเสร็จแล้วนะคะ ดอกต่อๆไปเราก็จะถักเหมือนกับดอกแรกเลยค่ะ ก็คือแถวที่หนึ่งแถวที่สองจะถักเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแถวที่สามก็คือแถวที่ถักกลีบดอก เราจะถักเชื่อมไปกับดอกแรกหรือว่าดอกก่อนหน้าด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกที่สองนะคะ บีถักมาแล้วสองแถวค่ะ ส่วนแถวสุดท้ายถักมาแล้วสี่กลีบนะคะ จากนั้นกลีบต่อไปก็จะถักเชื่อมกับดอกแรกค่ะ ก็เริ่มจากถักครึ่งกลีบก่อนนะคะ ก็คือถัก สาม เอฟ ลงไปที่ห่วงโซ่นะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นจะเชื่อมกับดอกแรกนะคะ ก็คือดึงเข็มออกค่ะ แล้วก็สอดเข็มนะคะที่กลีบดอกค่ะ แทงเข็มจากด้านหน้าไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ไปคล้องตัวไหมพรมค่ะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมานะคะ แล้วเกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มค่ะ ต่อด้วยถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมาถัก เอฟ จำนวนห้าครั้งในช่องเดิมหรือว่าห่วงโซ่เดิมค่ะ ข้ามไปสองหลักนะคะ แล้วก็ถัก X หรือว่าคอทอค่ะ ก็ดอกก็จะเชื่อมกันแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะถัก สาม เอฟ ลงในช่องถัดไปนะคะ ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาสอดเข็มที่กลีบดอกถัดไปของดอกแรกค่ะ จากด้านหน้าไปด้านหลังเหมือนกันนะคะ แล้วก็คล้องห่วงไหมพรมค่ะ เกี่ยวห่วงนะคะ ผ่านตัวของกลีบดอกขึ้นมาค่ะ เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วถัก สาม เอฟ นะคะ ลงในช่องเดิมหรือว่าห่วงโซ่เดิมค่ะ แล้วถักเลื่อนห่วงติดกับตัว X แรกของกลีบดอกนะคะ จบงานด้วยการเกี่ยวไหมผ่านห่วงแล้วก็ตัดไหมค่ะ ดึงตัวของไหมออกนะคะ สองดอกนี้ก็จะเชื่อมติดกันแล้วค่ะ แล้วก็ดอกต่อๆไปก็เชื่อมด้วยวิธีเดียวกันนะคะ ก็คือถักมาสี่กลีบแล้วก็ถักอีกสองกลีบติดกับดอกก่อนหน้าค่ะ ก็ถักเชื่อมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนาดหรือว่าจำนวนดอกตามที่ต้องการเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวของเสื้อที่บีถักนะคะ จะใช้ดอกทั้งหมด ยี่สิบ ดอกค่ะ โดยดอกที่ ยี่สิบ นะคะ จะเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งติดกับตัวของกลีบดอกแรกเพื่อทำเป็นวงกลมหรือว่าทรงกระบอกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวของดอกที่สองถึงดอกที่สิบเก้านะคะ ก็จะเชื่อมถักเชื่อมแค่ด้านเดียวก็คือ ถักมาสี่กลีบแล้วก็ถักเชื่อมอีกสองกลีบนะคะ ติดกับดอกก่อนหน้าค่ะ แต่ดอกที่ ยี่สิบ นะคะ จะเชื่อมสองฝั่งก็คือฝั่งด้านข้างตรงนี้นะคะ กับอีกด้านหนึ่งก็จะมาเชื่อมติดกับตัวของดอกแรกค่ะ มาดูการเชื่อมแถวต่อๆไปกันนะคะ ดอกแรกของแถวต่อๆไปก็จะถักเชื่อมนะคะ อยู่ทั้งหมด สาม จุดตามภาพเลยค่ะ แล้วก็มาลองดูตัวอย่างเชื่อมตรงนี้ดูนะคะ ตรงนี้บีถักมาแล้ว สอง กลีบนะคะ แล้วกลีบดอกถัดไปจะเชื่อมที่จุดนี้ค่ะ ถัก เอฟ ลงไปก่อนนะคะ จำนวน สาม ครั้งค่ะ ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็เชื่อมติดกับตัวของกลีบนี้ค่ะ เกี่ยวไหมผ่านแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มนะคะ ถักโซ่หนึ่ง ถัก เอฟ ลงไป สาม ครั้งที่ห่วงโซ่เดิมนะคะ จากนั้นก็ถัก X นะคะ แล้วก็กลีบดอกถัดไปจะเชื่อมที่จุดนี้ค่ะ ถักมาครึ่งกลีบดอกก่อนนะคะ ก็คือถัก สาม เอฟ ค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะเชื่อมตรงตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือจะแทงเข็มใต้ไหมสองเส้นนะคะ เป็นตรงจุดที่เราเชื่อมนะคะ ของสองดอกนี้ติดกันไว้ค่ะ แทงเข็มใต้เส้นไหมสองเส้นเลยค่ะ จากนั้นก็คล้องห่วงนะคะ ดึงผ่านตัวของเส้นไหมทั้งสองเส้นขึ้นมาเลยค่ะ เกี่ยวไหมผ่านห่วงนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง กลับมาถักที่ตัวของกลีบดอกเดิมนะคะ ก็คือถัก สาม เอฟ ลงไปในช่องเดียวกันค่ะ ข้ามสองหลักแล้วก็ถัก X นะคะ กลีบดอกถัดไปนะคะก็จะเชื่อมตรงตำแหน่งนี้นะคะ จริงๆก็ไม่ต้องจำลำดับการเชื่อมก็ได้นะคะเราดูตรงรูปทรงของกลีบดอกนะคะว่ามันชี้ไปตรงจุดไหนเราก็จะเชื่อมติดกับจุดนั้นค่ะ กลีบดอกนี้ก็จะเชื่อมกับตัวนี้ค่ะ ถักมาครึ่งกลีบก่อนนะคะ แล้วก็เชื่อมตรงจุดที่เชื่อมกันของสองดอกนี้นะคะก็คือแทงเข็มใต้ไหมสองเส้นค่ะ เกี่ยวห่วงนะคะผ่านตัวของเส้นไหมขึ้นมาค่ะ เกี่ยวไหมผ่านห่วงแล้วก็ถักโซ่หนึ่งกลับมาถัก สาม เอฟ ในห่วงโซ่เดิมนะคะ ถัก X ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งกลีบดอกนะคะกลีบดอกสุดท้ายก็จะเชื่อมกับกลีบดอกนี้ค่ะ ถักครึ่งกลีบก่อนนะคะ แล้วก็เชื่อมติดกับกลีบดอกนี้ค่ะ กลับมาถักครึ่งกลีบที่เหลือในช่องเดิมนะคะ แล้วก็ถักเลื่อนห่วงติดกับ X แรกค่ะจบงานตัดไหมนะคะ การเชื่อมดอกก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็คลิปต่อไปเราก็จะมาลองทำตัวของดอกหกกลีบให้เป็นตัวของเสื้อแขนสั้นกันค่ะ